สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับรายวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะของทุกๆวันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะยังคงเรียนอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ตามคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เรียนอ่านออกเสียงตามคลิปวิดีโอนะคะ พยายามจำนะคะ จดจำคำศัพท์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวแบบฝึกหัดก็จะมีให้นักเรียนเติมตัวอักษรนะคะ ลงไปในช่องว่างนะคะของคำให้ถูกต้องแล้วก็จะให้นักเรียนเติมความหมายด้วยนะคะว่าคำศัพท์คำนั้นเมื่อนักเรียนเติมตัวอักษรลงไปแล้วนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนนะคะไม่ดูอย่างเดียวนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงและก็จดจำคำศัพท์ให้ได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีแบบฝึกหัดให้ให้นักเรียนทำอ่าเริ่มนะคะ
Sad.
อ่านจำด้วย
Sad. Sleepy.
ฝึกอ่านออกเสียงด้วย
Sleepy. Angry.
Angry
Angry.
angry
Sick.
sick
Sick. Hot.
hot
Hot. Cold.
cold
Cold. Scared. Scared.
scared อ่า
Pages six and seven. A. Listen and repeat.
อีกครั้งค่ะ
Happy. Sad. Sleepy. Angry.
Angry
Sick. Hot.
hot cold
Cold. Scared.
scared ต่อไปนะคะเราก็มาดูในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะของ Unit หนึ่งนะคะ Feeling กันนะ
D.
คะ
Dialogue one.
มาดู Dialogue หนึ่ง
Listen and point.
อ่าเขาให้นักเรียนนะคะ listen listen ทำอะไรอ่าให้เรียน ลองฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ไปตาม dialogue เห็นไหมคะ ด้านบนจะมีจะมีหมายเลขหนึ่งอยู่นะคะ dialogue หนึ่ง dialogue สอง นะคะอ่ามาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝึกอ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ
Hi, Beth. How are you?
Hi Beth How are you?
I'm okay. And you?
อ่าเขาบอกว่า Hi Beth How are you? สวัสดี Beth เธอสบายดีไหมนะคะ ผู้ชายคนนั้นทักทายผู้หญิง ผู้หญิงก็บอกว่า I'm okay, and you? ฉันโอเค แล้วคุณล่ะ สบายดีไหมอ่าแล้วเด็กผู้ชายคนนั้นก็ตอบต่อไปว่า
I'm great, thanks.
I'm great, thanks. ฉันสบายดี ขอบคุณนะ อ่าต่อไปค่ะ Dialogue two
Now listen and repeat.
อ่ะฟัง
Hi, Beth. How are you?
อ่าอีกครั้ง ฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ
I'm okay. And you?
เอาเริ่มค่ะ I'm okay, and you?
I'm great, thanks.
I'm great, thanks. โอเคนะคะ
Page six. D. Dialogue two.
อ่า ต่อไปมาดู dialogue two นะคะ
Listen and point.
ฟัง
What's that?
What's that?
I don't know.
I don't know นะคะ ผู้ชายคนนี้ชี้ไปที่คล้ายๆยานอวกาศนะคะ ชี้ไปผู้ชายคนนั้นก็พูดว่า What's that? นะคะ What's that? นั่นคืออะไร ผู้หญิงอีกคนนึงก็ตอบว่า I don't know ฉันก็ไม่รู้ อ่ะ ฟังอีกครั้งค่ะ พร้อมทั้งอ่านออกเสียงด้วย
Now listen and repeat.
What's that?
What's that?
I don't know.
I don't know. พอจะได้ไหมคะ
Page seven.
อ่า ต่อไปมาดูในหน้าที่แปด
D. Dialogue three.
นะคะ
Listen and point.
Are you scared?
Are you scared?
Yes, I am.
Yes, I am. อีกครั้ง ค่ะ
Now listen and repeat.
Are you scared?
Are you scared? พวกเธอรู้สึกกลัวเหมือนฉันไหมนะคะ ผู้ผู้หญิงคนนั้นถามว่าเธอรู้สึกกลัวเหมือนฉันไหม แล้วพวกเขาก็ตอบว่า
Yes, I am.
Yes, I am. ฉันรู้สึกกลัวเหมือนกัน อีกครั้งค่ะ ฟังแล้วออกเสียง
Page eight. Do it.
อ่ะฟังแล้วออกเสียงอีกครั้ง วิดีโอมันตัดไปมาต่อกันนะคะ
Are you scared?
Are you scared?
Yes, I am.
Yes, I am. เห็นไหมคะ เขาจะมีการหยุดนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงตามไปด้วยนะคะอ่ะต่อไปค่ะ
Page eight. Do it. Listen
Do it.
and point.
Listen and point ก็คือให้นักเรียนฟัง แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงไปตามลำดับหัวข้ออ่าดูนะคะ
Knock on the door.
Knock on the door.
Knock on the door.
Knock on the door เคาะประตูนะ คะ
Open the door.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 
Say hello.
Say hello.
Say hello.
Hello.
Say hello.
Say come in. Come in.
Say come in.
Say come in.
Come in.
Say come in.
Go inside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 .
Close the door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 . อ่า อันนี้นะคะนักเรียนก็ลองฝึกอ่านออกเสียงนะคะ ซึ่งหมายเลข number one นะคะ ก็คือ knock on the door เขากำลังเคาะประตูนะคะ number two open the door นะคะ นี่ครูก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วนะคะ ก็คือเปิดประตู say hello เขากำลังพูดสวัสดี hello แปลว่าสวัสดีนะคะ เขากำลังพูดทักทายกันนะคะ ต่อไป number three say come in ก็คือใช้ให้เข้ามาประมาณนี้นะคะอ่ามาดูในส่วนต่อไปนะคะ ส่วนต่อไป ก็จะเป็นเพลงที่
Page eight. Singagram.
ก่อนหน้านี้เราร้องกัน
Listen
นะคะเดี๋ยวลองมาร้องทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
and point. Sing.
ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะอ่าซึ่งในการร้องเที่ยวแรกก็จะเป็น happy นะคะกับ sad ใบหน้าสีส้มคือ happy sad คือใบหน้าสีเขียว พอเสร็จหนึ่งรอบปุ๊บ รอบต่อไปก็จะเป็น hot and cold hot แปลว่าร้อนจะเป็นหน้าสีส้มนะคะ รอบที่สอง สีเขียวก็จะเป็น cold ที่แปลว่าหนาว อ่ะ ไปร้องดูนะคะหนึ่งสองสามเริ่ม
Are you happy? Yes, I am. Yes, I am. Are you sad? No, I'm not. No, I'm not. Are you happy? Yes, I am. Are you sad? No, I'm not. Are you happy? Yes, I am. Yes, I am. Are you hot? Yes, I am. Yes, I am. Are you cold? No, I'm not. No, I'm not. Are you hot? Yes, I am. Are you cold? No, I'm not. Are you hot? Yes, I am. Yes, I am.
อีกรอบค่ะ
Are you happy? Yes, I am. Yes, I Am.
Are you sad?
No, I'm not. No, I'm not.
Are you happy?
Yes, I am.
Are you sad?
No, I'm not.
Are you happy?
Yes, I am. Yes, I am.
Are you hot? Yes, I am. Yes, I am.
Are you
cold? No, I'm not. No, I'm not.
Are you hot?
Yes, I am.
Are you
cold? No, I'm not. Are you hot? Yes, I am. Yes, I am.
อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นเพลงที่เราฝึกร้องกันมานะคะ บ่อยๆ ทุกคาบนะคะ
Page nine.
ต่อไปมาดูหน้าที่
Build it.
เก้า นะคะ ให้ฟังแล้วก็พูด
A. Listen and repeat.
นะคะ ฟังแล้วก็พูดตาม
I'm scared.
I'm scared ฉันรู้สึกกลัวนะคะ ส่วนหมายเลขหนึ่งนะคะ C O L D ผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงเอามือกอดอกอยู่ C O L D cold แปลว่าหนาวนะคะ number two S I C K sick แปลว่าป่วยนะคะ หมายเลขสามผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อสีเหลืองนะคะกำลังใช้ผ้านะคะ เช็ดเหงื่อนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้จะหมายถึง hot H O T hot นะคะ ที่แปลว่า ร้อน ต่อไปหมายเลขสี่ number four นะคะ ผู้หญิงคนนั้นเอามือลูบท้องอยู่แล้ว ในหัวนะคะ ก็กำลังคิดถึงอาหารแฮมเบอร์เกอร์อยู่นะคะ ผู้หญิงคนนั้นกำลังรู้สึก hungry นะคะ ก็คือ H U N G R Y hungry รู้สึกหิวนะคะ ต่อไปมาดูด้านล่าง
Page nine. B. Listen and repeat.
Are you scared?
Are you scared? คุณรู้สึกกลัวเหมือนฉันไหม
Yes, I am.
Yes, I am. ฉันรู้สึกกลัวแต่หนูตัวนั้นบอ กว่า
No, I'm not.
No, I'm not. ฉันไม่กลัวนะคะ ซึ่งจากด้านล่าง number one ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวนะคะกำลังมีหน้าตาที่ค่อนข้างจะ happy นะคะ H A P P Y happy มีความสุขนะคะ ต่อไปต่างกันกับผู้ชายอีกคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองหน้าตาเศร้าๆนะคะ S A D sad แปลว่าเศร้านะคะ number three หมายเลขสามมีกากบาทด้วยนะคะ angry A N G R Y angry โกรธนะคะ ต่อไป number four ผู้หญิงคนนั้นกำลังง่วงนอนแต่ว่ามีเครื่องหมายกากบาทอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนี้กำลัง sleepy S L W E P Y sleepy ง่วงนอนนะคะ ผู้หญิงคนนั้นกำลังง่วงนอน
Read it.
ต่อไปค่ะ
A.
มาดู
Listen and point.
ตัวอักษรตัวแรกนะคะ ที่เขาอ่านออกเสียงตัวสีแดงๆนะคะคาบที่เรียนนักเรียนก็เรียนไปแล้วนะคะ listen point say ดูนะคะ ไล่ไปทีละคำศัพท์ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ
A, A, alligator.
Alligator.
A, A, alligator.
B
B, B,
B bird
bird.
B
B,
B
B,
bird
bird. K, K,
cat
cat.
C
K, K,
C cat
cat. D,
D
D,
D
dog.
dog D
D,
D
D,
dog
dog.
ต่อไปค่ะ
E, E, elephant.
Elephant A
E, E,
A
elephant.
elephant
F, F, fish.
Fish
F,
F
F,
F fish
fish.
G
G, G,
G
gorilla.
gorilla
G, G, gorilla.
H
H, H, hamster.
H hamster H
H,
H
H, hamster.
hamster
I, I, iguana.
Iguana
I, I, iguana.
Iguana J
J, J,
J
jacket.
jacket
J,
J
J,
J
jacket.
jacket
K,
K
K, kangaroo.
K kangaroo
K,
K
K, kangaroo.
K kangaroo
L,
L L
L, lion.
lion L
L,
L
L, lion.
lion ค่ะ ต่อไปเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วฝึกอ่านออกเสียงจนคล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีนะคะเป็นใบงานให้นักเรียนทำลงไปนะคะในสมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เรียนทำลงไปในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายลงไปในกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้น้องเขียนลงไปนะคะในสมุดภาษาอังกฤษนะคะ เขียนวันที่เรียบร้อยนะคะ เวลาน้องขีดเส้นนะคะ ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพราะเห็นว่ายังมีบางคนนะคะที่ขีดเส้นโดยใช้มือลากไม่ใช้ไม้บรรทัดนะคะ เส้นที่ขีดออกมาก็จะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถ่ายลงไปในกลุ่มนะคะ ต่อไปนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่สิบเอ็ดในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่สิบเอ็ด ในหนังสือเรียนนักเรียนดูนะคะ จะให้เรียนกาเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้านักเรียนสนทนากับเพื่อน me M E me คือตัวฉัน friend one friend two นักเรียนจะต้องถามเพื่อนสองคนรวมทั้งนักเรียนด้วยนะคะ เป็นสามคน เพราะฉะนั้นตรงนี้อนุญาตให้ถามคนที่อยู่ใกล้ตัวอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าใครก็ได้นะคะ ใกล้ตัวเราสองคนรวมทั้งตัวเราเป็นสามคนทำยังไง โดยให้นักเรียนใช้นะคะ ประโยคนะคะคำถามและประโยคคำตอบนะคะเหมือนอย่างเช่นประโยคแรกนะคะ ประโยคตัวอย่างจะมีมาให้ ห้า ประโยคนะคะ ประโยคแรกก็คือ C O L D cold นักเรียนก็ใช้ประโยคนี้เลยนะคะ ก็คือ Are you cold? เธอรู้สึกหนาวไหม ถ้าสมมตินักเรียนหนาวคุณครูลองถามนักเรียนนะคะว่า Are you cold? นักเรียนตอบคุณครูว่า Yes I am ถ้านักเรียนหนาวนักเรียนบอกว่า Yes I am นะคะ นักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงไปในช่องหมายเลขหนึ่งที่แปลว่าหนาว แต่ถ้านักเรียนบอกว่า No I'm not ก็คือฉันไม่รู้สึกหนาว นักเรียนไม่หนาว นักเรียนก็กาเครื่องหมายผิดนะคะ กาเครื่องหมายกากบาทลงไปในช่องที่หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งต่อไป ถ้าครูถามอีกว่า Are you thirsty? Thirsty T H I R S T Y thirsty รู้สึกกระหายน้ำนะคะ thirsty แปลว่ากระหายน้ำ เพราะฉะนั้นในการกระหายน้ำนักเรียนจะกินอาหารไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องดื่มเครื่องดื่มที่เป็นน้ำนะคะสมมุติครูถามนักเรียนว่า Are you thirsty? นะคะ Are you thirsty? นักเรียนรู้สึกกระหายน้ำไหม ถ้ากระหายน้ำนักเรียนตอบคุณครูว่า Yes I am นะคะ แล้วก็กาเครื่องหมายถูกลงไป แต่ถ้าครูถามว่า Are you thirsty? นักเรียนบอกว่า No I'm not นักเรียนก็กาเครื่องหมายผิดลงไปนะคะอ่าต่อไปหมายเลขสาม Are you hot? หมายเลขสามนะคะ Are you hot? คุณรู้สึกร้อนไหม นักเรียนรู้สึกร้อนไหมอ่าถ้าร้อนนักเรียนตอบคุณครูว่า yes I am แต่ถ้าไม่ร้อนนักเรียนตอบว่า no I'm not นะคะ ต่อไป number four Are you hungry? อ่ารู้สึกหิวแล้ว ถ้านักเรียนรู้สึกหิวนักเรียนต้องกินอาหารนะคะ ถ้ารู้สึกหิวนักเรียนตอบคุณครูว่า yes I am แต่ถ้าไม่รู้สึกหิวตอบว่า no I'm not นะคะ ต่อไปสุดท้ายประโยคสุดท้าย Are you sleepy? Are you sleepy? คุณรู้สึกง่วงนอนไหม ถ้านักเรียนง่วงตอบคุณครูว่า yes I am แล้วก็กาเครื่องหมายถูกลงไป แต่ถ้านักเรียนไม่ง่วงนักเรียนตอบว่า ตอบว่า No, I'm not นะคะ No, I'm not แล้วก็กาเครื่องหมายกากบาทลงไป จากนั้นให้นักเรียนถามเหมือนที่ครูถามนักเรียนโดยใช้ประโยคคำถามด้านบนนะคะ ประโยคคำถามด้านบน Are you cold? นักเรียนเปลี่ยนจาก cold นะคะเป็น thirsty hot angry นะคะ hungry แล้วก็ sleepy ถามคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กาเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดนะคะ ลงไปในช่องนะคะให้เรียบร้อย อันนี้ก็คืองานชิ้นที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวชิ้นที่สองครูจะถ่ายลงไปในกลุ่มให้นะคะ จะเป็นการเติมตัวอักษรนะคะ ลงไปให้ตรงกันกับคำศัพท์แล้วก็รูปภาพนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมเอาสมุดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานขึ้นมานะคะ